กลับมาที่โกดัง บี เจ อะไหล่ยนต์อีกครั้งนะครับ ที่สวนพริกไทยปทุมธานีนะครับ ป่ากำลังขัดสีฉวีวรรณรถใหม่นะครับ ที่เพิ่ง ทำสีด้านข้างนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ทำแล้วเหมือนใหม่เลยนะฮะ ที่นี่จะเป็นอู่สำหรับโซลูน่าโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้คือการทำสีใหม่นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ พอทำออกมาแล้วก็จะดูเหมือนใหม่เป๊ะเลยนะครับ ทำสีแล้วจะเงาวับแบบนี้เลยนะฮะ นะดู อันนี้เป็นสีเขียวเข้มนะครับ สีเขียวเข้มมรกตนะครับ อันนี้รถ <coughs> ป๋าเล่าให้ฟังนะครับว่าความซวยนะครับ ขับออกมาดีๆ อยู่ดีๆนะครับ เจอรถรถเถื่อนออกมาจากซอยนะครับ ชนนะครับ แล้วก็ไปไปกระแทกโดนกับรถเบนซ์อีกด้านหนึ่งนะครับ แต่พอทำแล้วก็ดูไม่ออกเลยนะฮะ ที่นี่ก็จะเป็นทั้งศูนย์นะครับ แล้วก็เป็น ที่เปลี่ยนอะไหล่ต่างๆนะครับ รวมถึงซ่อมรถต่างๆนะครับ นอกจากรถโซลูน่าก็สามารถมาซ่อมได้เช่นเดียวกันนะครับ พิกัดนะครับ อยู่แถวปทุมธานีนะครับ ปักพิกัดในแผนที่นะครับ ใน Google Map ได้เลยนะครับ โกดัง บี เจ อะไหล่ยนต์นะครับ ที่สุดของศูนย์บริการนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนคันชักนะครับ สำหรับที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็อันนี้สั่งอะไหล่มาจากคุณสมคิดนะครับ ชักเก่าหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ใช้มา ยี่สิบห้า ปี <laughs> ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ คันชักนะครับ คันชักที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะเป็น อะไหล่ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่ทำงานก็ปัดน้ำฝนไม่ได้นะครับ ยิ่งหน้าฝนด้วยนะครับ
ตังเลย
มัน
แล้วลงข้างทางมันก็ไม่รู้
ต้องอาศัย ความละเอียดนะครับ
ลองคาทั้งตัวแล้วให้ผมดูหน่อยว่ามัน ขนาดนี้
ถูกป่ะ ถูกนะอยู่ของหน้านี่แหละ
แล้ว คาไว้เอามือข้างนั้นออกก่อน โอเคนี่นะ
ตรงนั้นมันคืออะไรอะครับที่กรองแก๊สเหรอไม่ใช่นะ
ไหนฮะ
ตรงนี้มันคืออะไรฮะ ที่ที่กรองแก๊สหรือเปล่าหรือไม่ใช่
นี่เหรอ อันนี้เหรอ
ครับที่ถือนะ
อันเนี้ยก็เป็นมอเตอร์ไงพี่ทำให้มันหมุนไง
อ๋อมอเตอร์ของไอ้
ปัดน้ำฝนเนี่ย
ปัดน้ำฝน
อันนี้มันเป็นแค่คันชักที่พี่ซื้อมา
อ๋อครับ
ตัวนั้นนะทำให้มันหมุนไฟมาจ่ายหมุน
ก็จะต้องขันให้แน่นเลยนะครับ <laughs>
ข้างหน้าพี่ บางทีเป็นไม่ได้ว่ามันของเรามันไม่ค่อยดีมันจะเป็นอย่างนี้นะเบรกไม่ดี มันเป็นพอร์ตคู่แน่เลย บางทีพอจับไม่ดีมันก็ เบรกไม่ดีใช่ไหมล่ะ
ที่เป็นไปได้
ไปเลย ไปดูที่
จะใส่แผงรองด้านบนนะครับ เหลือก็ต้องใส่น็อตให้ครบนะครับ เดี๋ยว มันขยับ รถคันนี้ก็อยู่กันมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ ใช้กันไปซ่อมกันไปนะครับ รถคันแรกคันเดียวนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณย่าร่วมสมทบทุนมานะครับ ก็เอาไว้จริงๆเอาไว้ขนเจ้านกนะครับ
เดี๋ยวนะโอเค เรียบร้อย
ครับผมใช้งานได้ปกติดีนะครับ ที่นี่นอกจากจะเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ เป็นที่ขายอะไหล่รถนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ทางออนไลน์กับพี่ขจรเดชชูฉ่ำนะครับ ที่นี่ก็ยังเป็นที่ซื้อขายรถด้วยนะครับ รถสามารถขายซากได้นะครับ สามารถเอ่อเอามาเทิร์นได้นะครับ มาขายทิ้งก็ได้นะครับ ร้านเขาก็รับซื้อทั้งซื้อไปขายต่อนะครับ แล้วก็ซื้อไปทำอะไหล่นะครับ สนใจก็เช็คกับทางโกดัง บี เจ อะไหล่ยนต์นะครับ หรือเฟซพี่ขจรเดชชูฉ่ำดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็สะดวกรวดเร็วนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถโซลูน่าหรือรถโตโยต้านะครับ ก็รถอื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมผมและฟังครับ สวัสดีครับ